ฉันรักเมืองไทย
N Sport Brake เทคโนโลยีอนาคตสำหรับรถคุณวันนี้ แคมป์สนุกคิดกับ InTouch เชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของเยาวชน
พ่อครับ นี่เป็นอนุสรณ์ของใครครับ
คือ อนุสาวรีย์เนี่ยเป็นของ คุณหญิงสมานใจดำรงเพชยคุณ นะผู้ก่อตั้งศูนย์แห่งนี้
ครับ
นะในนามของมูลนิธิ ช่วยคนตาบอดในประเทศไทย ครูก็ปลูกฝังเลยว่าก่อนออกไปจากศูนย์เนี่ย มาทำคารวะตรงนี้ก่อน กลับมาจากข้างนอกอะไรเนี่ยก็ทำตรงนี้ก่อน
ครับผม
มันเป็นผลมีผลต่อจิตใจของพวกเขามากๆ
อนุสาวรีย์ที่เห็นก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของสมาคมศิษย์เก่าผู้พิการทางสายตาที่เขาร่วมใจกันบริจาคเพื่อสร้างเป็นอนุสรณ์ครับ
ถามถึงคุณพ่อบ้างดีกว่า
โอ้
อันนี้ผมทราบมาว่าคุณพ่อเนี่ยอยู่เมืองไทยมาทั้งหมด34 ปี
ครับ
นะฮะเป็นคนฟิลิปปินส์
ใช่ครับ
เริ่มแรกที่พ่อมาอยู่เมืองไทยนี่พ่ออยู่ที่ไหนก่อน จังหวัด
เริ่มทีเดียวเนี่ยไปอยู่สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์คนไตอ่ะ
คนใต้คนใต้
ทำไมถึงสุราษฎร์นะครับ
คือในเมื่อเราสังกัดกับคณะนักบวชเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกว่าโอเคเราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่คณะผู้ใหญ่ กำหนดเมื่อพ่อมาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดเนี่ยอยู่กับพวกคนตาบอดนี่เราก็ต้อง
ครับผม
เปลี่ยนใจของเราเหมือนกันนะคือหมายความว่า จากบางทีเราต้องการให้ มันเสร็จเรื่องต่างๆเสร็จไว เราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ย อยู่กับพวกเขานี้มันก็ต้อง เป็นขั้นเป็นตอน นะ ช้าสักนิดนึง นะเดี๋ยวก็จะได้
ครับ
นะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันก็สิ่งที่ต้องเรียกร้องจากพวกเขาเนี่ยก็ต้องเรียกร้องอย่างเช่นการมีน้ำใจ เรื่องน้ำใจนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะความสามารถเนี่ยเราสามารถปลูกฝังได้แต่ว่าเรื่องน้ำใจนี้ต้องมาจากตัวเขา
ต้องมาที่หนึ่งนะ
ที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยเรามี ภาพเป็นภาพของเต่าตัวหนึ่งเต่าเนี่ยจะเดินได้หัวเต่าเนี่ยจะอยู่ข้างนอกกะลาของมันอ่ะ
อ่าฮะมันถึงจะเดินได้
มันจึงจะเดินได้ เปรียบเทียบกับว่า เมื่อคนเราเนี่ยชะโงกศีรษะของเรา อยากจะเดินมันก็เดินได้แต่ถ้าหากว่าเราหดตัวอย่างเดียว กลัวอย่างเดียว นะการพัฒนาจะไม่เกิดขึ้น
โอ้ย
ตอนนี้คุณพ่ออารอนก็จะพาผมไปดูบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยในการพัฒนาผู้ป่วยทางสายตาครับ
ก็นี่เป็นอีกห้องหนึ่งที่นักเรียน พิการทางสายตาเนี่ยก็จะมีวิชาเรียนอีกวิชาหนึ่งเรื่องการอ่านเบรล
ครับ
นะฮะ
เบรล
ใช่ไปดูไหม
ครับ
นะ คุณครูสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ ครูภูสิทธิ์นี่คนแอนดี้นะครับนะเขาอยากจะรู้
ครับสวัสดีครับคุณแอนตี้
สวัสดีครับ
ว่า เราสอนวิชาเบรลนี่อย่างไร
อืม
แล้วก็มันมีประโยชน์อะไร
เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวอักษรเบรล
ครับ
ตัวอักษรเบรลเนี่ยที่ในมือผมนะครับทั้งหมดจะมีอยู่6จุด
อือหือ
มีปุ่มนูนๆให้สัมผัสนะครับเราจะเริ่มต้นจากทางซ้ายมือ
อือหือ
ข้างบนนะครับเราจะให้ตำแหน่งมันคือตำแหน่งที่1ซ้ายมือรองลงมาตำแหน่งที่ 2และสุดท้ายตำแหน่งที่3ด้านซ้ายก็หมดแล้วนะครับ
อือหือ อืม ครับผม
ต่อไปจะเป็นด้านขวาเราจะเริ่มจากด้านบนเช่นเดียวกัน
อือหือ
คือตำแหน่งที่4แล้วก็5ลงมานะครับแล้วก็ต่ออันสุดท้ายคือ 6ตัวอักษรเนี่ยจะกำหนดโดยตำแหน่งต่างๆอย่างเช่นถ้าผมบอกว่ากอไก่ผมก็จะเอาจุด3กับจุด6ออกแล้วผมถามว่าตัวนี้มีจุดอะไรบ้างครับ
อ๋อ หนึ่งสองสี่แล้วก็ห้า
ครับตำแหน่งนี้เราเรียกว่าถ้ารวมกันแล้วเนี่ยเราเรียกว่ากอไก่
อื
นะครับ
ม
ดังนั้นตัวเบลพูดง่ายๆก็คือ6จุดเนี่ยสลับไปสลับมาแล้วแต่ว่าเราจะเอา ปุ่มไหนเข้าปุ่มไหนออก
โอ้โห
รูปร่างก็จะต่างไปคิดว่าพอเข้าใจตอนนี้เราจะมาลองเขียนดูนะครับ
นั้นขอเป็นคำคำนี้เลยได้ไหมฮะ
ครับ
ฉันรักเมืองไทยเดี๋ยวผมจะ
ก่อนอื่น
หลับตา
เอาไม่เป็นไรเปิดตาก็ได้ครับเพราะมันมีค่าเท่ากันนะ
อ๋อ
ค่าเท่ากัน
มีค่าเท่ากันเปิดตา รักรอเรือ1 2 3 5ครับ
การเขียนอักษรเบลยากมากๆครับคุณผู้ชม เพราะต้องกลับด้านเขียน และเวลาอ่านก็ต้องอ่านอีกด้านหนึ่งที่เป็นตัวนูนครับ โอ้สุดยอด
ตรวจนะ
ครับ
ถ้าผ่านเนี่ยพรุ่งนี้ได้รับใบประกาศเลย
ฉันรัก เมืองไทยเก่ง
เย้
นะครับเนี่ย
ปรบมือให้ปรบมือให้
โอ้โห
คราวนี้ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะเรื่องภาษาเนี่ยสมมุติเป็นฝั่ง อังกฤษ แล้วมาอ่านของเราเนี่ยเขาจะรู้เรื่องไหมฮะ
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คงเหมือนกับคนเรานี่แหละที
อืม่
สายตาปกติเนี่ย
อืม
นะถ้าหากว่าเราไม่รู้จักภาษานั้นมันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
นะ เช่นถ้าหากว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษหรือไม่รู้ภาษาไทย
อ๋อ ครับ
นะคนต่างชาติก็จะอ่านของเรามันก็คงไม่ได้
อืม อืม
นะแต่ว่าในแง่หนึ่งในสังคมเดี๋ยวนี้มันก็มี มีการแพร่หลายในลักษณะของการช่วยเหลือคนสายตา
ยังไงครับ
พิการทางสายตานี่แหละ เช่นที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยแบงก์ของเขาเนี่ย ก็จะมีตัวนูนด้วย
อ๋อ
ว่าแบงก์เนี่ย20 หรือ 50 หรือ
ครับ
100 ตัว
นั้นตรงนี้เลยดีกว่าไหนๆอาจารย์เขาเก่งในเรื่องของ
Y
ภาษาเบรลแล้วก็น่าจะเขาเรียกว่าช่ำชองในเรื่องของการดูว่า
อ่าใช่
อะไรคืออะไรผมจะขอเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวลองทดสอบคนที่เขาเรียนมาเลยนะครับ
เอาลูกศิษย์เลยฮะลูกศิษย์อ้าวมาเลยครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
พันครับ
แบงค์พันครับ
อย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่งเฉลย
แบงค์พันนะครับ แบงค์พันนะครับ นี่ครับ ยังไงครับ
แล้วก็อันนี้ฟันธงเลยเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เจอแบงค์พันครับ
ต่อเลยครับ
เอา ที่สาม
ใบที่3นะครับ
แบงค์ร้อยครับ
และสุดท้ายครับ
แบงค์20ครับ
แบงค์20แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแบงค์แรกที่ผมให้คุณไปเนี่ย คุณตอบว่า500 บาท นอกนั้นแบงค์ที่2 1,000 เพราะอะไรครับเพราะอะไรมันเท่ากัน
แบงค์500กับแบงค์พันนี่ใกล้เคียงกันมาก
เออใช่เห็นไหมเห็นไหม
อาจจะรู้ว่าแบงค์ห้านั่นน่ะเป็นของพ่อ
นิดเดียวเอง เป็นอัตเตเลยไม่กล้าทายถูกกลัวโดน
เคล็ดลับอยู่ตรงนั้นเคล็ดลับอยู่ตรงนั้น
แหม
ตัวผมก็ไม่ได้ตาบอดตั้งแต่กำเนิดครับ เพิ่งมาตาบอดได้ประมาณ3 ปีแล้วครับเกิดจากเม็ดเลือดครับเม็ดเลือดในร่างกายทำลายกันเองครับ ทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายต่ำครับแล้วก็ มันจะติด โรคติดเชื้ออะไรง่ายมากเลยครับ ก็เลยไปโรงพยาบาลคุณหมอก็เลยต้องทำการฉีดสารสเตียรอยด์ให้ครับ แต่พอได้รับสเตียรอยด์ในร่างกายมากๆแล้วก็ทำให้ อวัยวะภายในร่างกายเสื่อมครับ แต่ผมโชคร้ายตรงที่ว่าผมโดนที่ประสาทตาเสื่อมช่วงที่จะมืดสนิทนี้เวลาใช้เวลา1 ปีครับ มันก็จะมีเวลาคิดแล้วก็เวลาทำใจหลายๆอย่าง พอมืดสนิทขึ้นมาก็ ไม่รู้สิครับส่วนตัวผม ไม่เคยท้อแท้หรือว่าเสียใจนะครับ พอเราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วต้องสู้ไม่ว่าชีวิตจะ ตกอับขนาดไหนก็ช่าง ยิ่ง อย่างพิการอย่างพวกผม ถอยหลังมาก้าวเดียวก็เหมือนกับตกเหวแล้วครับมันต้องสู้ต่อไปก้าวถอยหลังไม่ได้ครับ
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเราอยู่กับจันเหมือนเคย
ฉันรักเมืองไทย